บ่อตกปลาปู่ทองนะครับ มีเนื้อที่กว้างขวางกว่า สิบ ไร่ มีสถานที่จอดรถเพียงพอ รายล้อมไปด้วยหมู่บ้านโครงการต่างๆ โรงงานอุตสาหกรรม และยังใกล้กับกรุงเทพมหานครอีกด้วย ที่นี่ยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ใครหลายๆคนมาแล้วจะต้องถูกอกถูกใจเป็นอย่างแน่นอน เพราะว่าทางบ่อตกปลาปู่ทองนั้น จะลงปลาเดือนละสองครั้ง จึงทำให้ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือโปร เมื่อคุณมายังที่บ่อแห่งนี้นะครับ คุณก็สามารถตกปลาได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญก็คือ ที่นี่มีปลาให้เลือกมากมายหลากหลายกว่า สิบ ชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นปลาดุก ปลานิล ปุกปุ้ย ชะโด กระโห้ และอีกมากๆมายหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ นอกเหนือจากการตกปลาแล้วนะครับผม เรื่องปากท้องก็ถือว่าไม่แพ้ที่ไหนๆเลยนะครับ ที่นี่มีของกินให้เราเลือกมากมายหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูปลาสดๆที่ตกขึ้นมาจากบ่อ ก๋วยเตี๋ยวปู่ทองสูตรเฉพาะที่สืบทอดมาจากคุณปู่ น้ำซุปหอมหวาน เนื้อเปื่อยมากๆเลย และยังมีเครื่องดื่มอย่างร้านกาแฟกรีดคาเฟ่จะมีเมนู signature ของร้านนะครับผมที่ขายดีมากๆเลย ก็คือกาแฟส้มยูสุ โดยเป็นการผสมผสานระหว่างกาแฟอเมริกาโน่และน้ำส้มยูสุ เมื่อเวลาคุณทานนะครับ คุณจะได้กลิ่นความหอมของเมล็ดกาแฟคั่ว และความสดชื่นซาบซ่านะครับผมของน้ำส้มยูสุ ชานมไข่มุก ของหวานเค้กต่างๆ อีกทั้งยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆสำหรับคู่รัก ไว้เช็คอินและก็โพสต์อีกด้วยนะครับ การเดินทางมายังบ่อตกปลาปู่ทองนะครับ ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณขับรถมายังเส้นถนนกาญจนา ผ่านเซ็นทรัลเวสเกต และคุณก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปยังวัดลาดปลาดุก พอคุณขับมาถึงตรงวัดนะฮะ เลยวัดไปนิดนึง ห่างจากวัดแค่ ห้าสิบ เมตร คุณก็เจอกับบ่อตกปลาปู่ทองแล้ว เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เพื่อนๆของเรานั้น มาแล้วรู้สึกประทับใจเหมือนกับที่ผมมาในวันนี้อย่างแน่นอนครับผม